เรา มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ดอกบุนนาคนะครับ เห็นไหมครับ กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวผมสูดดมให้ดูครับ โอ้โห หอมนะครับ หอม หอมสดชื่นเลยครับกลิ่นดอกบุนนาคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านมาดูต้นบุนนาคนะครับ เห็นหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับต้นบุนนาคว่าเลี้ยงดูยังไงเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้จะพามารู้จักแบบชัดๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดือนอมีนาแล้วครับ เข้าสู่มีนานะครับ ต้นบุนนาคนะครับ ดอกเขาจะออกช่วงนี้นะครับนี่เป็นลักษณะของดอกบุนนาคนะครับ ท่านจะเห็นนะครับผมปินขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ กลีบดอกจะมีสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเกสรของเขานะครับ จะออกเป็นสีเหลืองๆออกส้มๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะดูเหมือนลักษณะของไข่ดาวนะครับ ดอกบุนนาคถ้าดูเผินๆลักษณะดอกของเขานะครับ จะคล้ายๆกับดอกไข่ดาวนะครับ ลักษณะใบของใบบุนนาคนะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใบของต้นบุนนาคนะครับอ่าฮะ ใบเขาจะเรียวนะครับ เรียวปลายแหลมนะครับอ่า นะครับ อ่า ใบนะครับ หน้าใบจะเขียวเข้มนะครับเห็นไหมครับ หลังใบเขาจะสีจางหน่อยนะครับ สีออกเทาๆครับ เห็นเส้นใบ นะครับ เส้นใบเส้นเมนชัดเจนหน่อยนะครับนะฮะ อ่านี่คือลักษณะใบครับ อ่าความกว้างของใบบุนนาคนะครับ ประมาณ อ่าสักสองถึงสามเซนนะครับ หรือประมาณไม่เกินสี่ถึงห้าเซนนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบเซนนะครับอ่าของใบบุนนาคนะครับ ดอกของเขานะครับอ่าขนาดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับ ดอกเขานะครับอ่าเห็นไหมครับ กลีบดอกสีขาวเห็นชัดเจนนะครับมา ตอนออกดอกตุมๆลักษณะดอกตุมจะเป็นยังไงครับ ฮะ ใครยังไม่เคยเห็นดอกตุมบุนนาคครับโอ้โหมดมดมาเลยครับ นี่คือดอกตุมนะครับ ตอนตุมนะครับก็จะเป็นกลมๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สองเซนกว่าๆนะครับผม แล้วเวลาบานนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับเขาจะบานเป็นช่อเลยครับเห็นไหมครับ บานนะครับดอกตุมเมื่อกี้ที่มันเรียง กันตรงบริเวณซอกใบนะครับ มันจะบานสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าดอกเขาบานนะครับ ดูช่อนี้ครับโอ้โหแต่นี่ดอกช่อนี้ถ้าบานนี่สวยเลยนะครับเนี่ยครับตุมหลายหลายดอกเลยนะครับ ต้นบุนนาคนะครับ นะครับอันนี้คือต้นบุนนาคนะครับ ครับผม อ่าตอนนี้เรา มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ดอกบุนนาคนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็น ดอกบุนนาคแบบใกล้ชิดเลยนะครับ คราวนี้นะครับ อันนี้คือกลีบดอกนะครับ ดูหัวแม่มือผมนะครับ อ่ากลีบดอกใหญ่กว่าหัวแม่มือผมอีกนะครับ เนี่ย นะครับ ขนาดกลีบดอกนะครับ นี่กลีบดอกเห็นชัดเจนนะครับกลีบดอกสีขาวชัดเจนนะครับ แต่พอดีต้นนี้แมลงมันมามากินหน่อยนะครับ อ่าโดนแมลงดูดกินน้ำเลี้ยงมันเลยแบบเสียทรงไปหน่อยนะครับดอกมัน นะครับบุนนาคเป็นเป็นไม้ไทยชนิดหนึ่งนะครับ ที่นะครับ อ่าทรงพุ่มแน่นทึบนะครับไม่ผลัดใบนะครับเป็นไม้ทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับ อ่าน่านำมาปลูกนะครับสำหรับคนที่มีบ้านพื้นที่จำกัดนะครับ นะครับและต้องการร่มเงานะครับ นะครับและต้องการร่มเงาและที่สำคัญนะครับดอกเขาสวยด้วยนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับมีกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวผมสูดดมให้ดูครับ โอ้โหหอมนะครับหอม หอมสดชื่นเลยครับกลิ่นดอกบุนนาคนะครับเป็นไม้ไทยที่มีกลิ่นหอมนะครับแนะนำนะครับลองเอาต้นบุนนาคมาปลูกนะครับหลายคนบอกว่าเลี้ยงยากนะครับโตช้านะครับแต่นะครับถ้าเขาโตแล้วก็คุ้มค่านะครับแล้วทีนี้เรามาดูที่ลำต้นของเขานะครับ อ่าตอนนี้นะครับมาดูที่ลำต้นลักษณะลำต้นของต้นบุนนาคนะครับอ่าถ้าแก่หน่อยนะครับก็จะเปลือกเขาก็จะมีลักษณะ เป็นรอยแตกหน่อยนะครับอ่า เปลือกของบุนนาคนะครับมีสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเข้มอ่อน แล้วก็มีรอยกะขาวบ้างนะครับเห็นไหมครับต้นบุนนาค อ่าอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าสิบนิ้วนะครับต้นนี้อยู่ที่ประมาณสิบนิ้ว นะครับต้นนี้อยู่ที่สิบนิ้ว รากนะครับอย่างที่บอกนะครับเห็นไหมครับ ราก อ่าจากจากจากโคนต้นนะครับตรงนี้นะครับ ออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ รากเล็กครับรากไม่ใหญ่นะครับดู นิ้วมือผมเลยครับ ฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวเรื่องโครงสร้างอาคารบ้านท่านนะครับผมไม่มือผมเนี่ยฮะ ดูรากโผล่ขึ้นมาเหนือดินนะแค่นี้ครับเนี่ย เนี่ยท่านไม่กลัวต้องกลัวนะครับรากแค่นี้ครับเพราะว่าทรงพุ่มเขาเป็นทรงพุ่มทรงกระบอกเขาไม่ใช่ไม่ต้นใหญ่มากเวลาสูงเขาจะสูงขึ้นไปด้านบนนะครับต้นนี้นะครับ เวลาสูงคือสูงขึ้นไปด้านบน นี่คือกิ่งลำต้นของเขานะครับ ลำต้นบุนนาคนะครับ นี่นะครับคือทรงพุ่มของต้นบุนนาคนะครับเห็นไหมครับ ใบแน่นหนาทึบนะครับดูเข้าไปที่ทรงทรงพุ่มนะครับ เห็นไหมครับบังแสงได้ดีนะครับแน่นทึบดีนะครับผมนะครับ ไม้บุนนาคนะครับไม่ชอบดินนะครับที่ชื้นแฉะนะครับน้ำขังแช่นานๆระบายน้ำไม่ดีนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นควรปลูกในดินนะครับ ที่ระบายน้ำได้ดีนะครับผมแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าหากใครที่ซื้อบุนนาคนะครับมาทีแรกนะครับซื้อไม้ขุดล้อมมานะครับ อ่าตอนซื้อมาทีแรกนะครับปลูกนะครับ ก็ พยายามเลี้ยงเขาดูแลเขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถึงช่วงหนึ่งที่ต้นไม้รากต้นไม้มันพร้อมนะครับมันลงดินไปแล้วนะครับ มันจะพรึบมันจะโตขึ้นไปของมันทีเดียวเลยนะครับ แต่ช่วงแรกนะครับมันจะปรับตัวช้าหน่อยครับมันจะใช้เวลาในการปรับตัวนะครับสำหรับต้นบุนนาคนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองนะครับรากแตกรากค่อยๆเดินออกมานะครับเพื่อหาอาหารนะครับผมสำหรับใครนะครับที่นะครับ ใจร้อนนะครับขอให้ใจเย็นนะครับถ้าหากท่านปลูกบุนนาคไปแล้วนะครับแต่สำหรับท่านที่ขุดล้อมมาทีแรกนะครับผมแนะนำนะครับให้ลิดใบออกนะครับช่วยลดการคายน้ำหน่อยนะครับมันจะทำให้ต้นไม้ตั้งตัวได้ดีนะครับทำให้ต้นไม้ตั้งตัวได้เร็วนะครับ ถ้าหากท่านนะครับขุดล้อมมาทีแรกเวลาปลูกท่านนะครับไม่ลิดใบออกเลยนะครับ มันจะทำให้ต้นไม้นะครับฟื้นตัวได้ช้านะครับผมเพราะว่าต้นไม้นะครับยังดูดน้ำเข้าไปในตัวลำต้นของตัวเองได้ไม่เยอะแต่ว่าต้องคายน้ำออกมาเยอะเนื่องจากมีปริมาณใบที่เยอะนะครับผมดังนั้นการลิดใบออกก็ช่วยลดการคายน้ำเพื่อให้ต้นไม้นะครับปรับสมดุลนะครับในลำต้นของตัวเองนะครับอ่ามันก็จะแทงรากออกไปนะครับแล้วก็หาอาหารและทำให้ต้นของมันแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมนะครับขอให้ใจเย็นสำหรับท่านที่อยากปลูกต้นต้นบุนนาคนะครับ แต่ถ้าปลูกไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับผม สวยนะครับทรงพุ่มนะครับทึบบังแสงแดดได้ดีนะครับเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับต้นบุนนาคนะครับผมคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ